สถานีไฮอ่ะไซฮาเตะ คำเตือนเกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงทั้งร่างกายและจิตใจ เลือดมีเสียงเอฟเฟกต์ที่ไม่พึงประสงค์ภาพที่สื่อถึงการอาเจียน การฆาตกรรม อ่านไม่ทัน ที่นี่คือสถานีสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ไปด้วยกันจนนิรันดร์เลยครับ สถานีปลายทางในที่สุดวันนี้วัฏจักรชีวิตแห่งการลางานก็จบลงสักที ในทุกๆวันก็ต้องตื่นไปทำงานกลับบ้าน นั่นมันก็เป็นทั้งหมดของชีวิตผมแล้วสวัสดีครับน้องตั๊กแตน วันนี้ก็โดนหัวหน้าวีนแตกใส่อีกแล้ว แต่ผมก็จะสุดจะทนกับความไม่ได้เรื่องของตัวเองเหมือนกัน รู้สึกเหมือนร่างกายหนักอึ้ง เหนื่อยล้าไปหมด จนแทบจะลืมตาไม่ไหวแล้ว นิดเดียว แค่นิดเดียวเท่านั้น ขอพักสายตาหน่อย เดี๋ยวเสียงประกาศดัง เราก็จะตื่น แน่ สถานีไซฮาเตะ วิน่ารัก อากินาชิฮารุ เอ๊ะ นี่เราหลับเลยสถานีงั้นเหรอ ในรถไฟเงียบสนิทเลย ถึงสถานีปลายทางแล้วสินะ สวยแล้วสิ พรุ่งนี้ต้องรีบไปทำงานแท้ๆ ช่วยไม่ได้ งั้นก็นั่งแท็กซี่กลับแล้วกัน ฮ่า เพลียชะมัด เอาเป็นว่ารีบกลับก่อนแล้วกัน ลูกศรเคลื่อนที่ แซดสำรวจ X เมนู control ย้อนดูบทสนทนา ไม่อะไรเส้นน่ารัก อะไรเส้นน่ารักแบบนี้มัน นะ กระเป๋าใบใหญ่ของเราเอง หืมเราถือกระเป๋าใบกระเป๋าใบนี้ไปด้วยบริษัทด้วยเหรอ ไม่เห็นจำได้เลย แปลกจัง เพื่อความแน่ใจเลยลองเช็คของข้างในดู คุณได้รับผ้าเช็ดหน้าลายดอกไม้ขาว นี่มันผ้าเช็ดหน้าที่มีคนให้เรามานี่ ก็นึกว่ามันหายไปแล้วซะอีก มันมาอยู่ในนี้ได้ยังไง จะว่าไป นี่มันคือดอกอะไรกันนะ มานานกี่ปีมาแล้วนะ ที่ไม่ได้ติดต่อกับเธอ ขอโทษนะ อ่า เอาล่ะ มาเริ่ม <coughs> อ่า เอาล่ะ เหมือนมันเริ่มมีกลิ่น รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรสักอย่างเลยแฮะ ปุ่มหยุดรถฉุกเฉิน กรณีที่มีเหตุฉุกเฉิน โปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ ลองกดดูไหม กดดีไหมนะ คงไม่จำ คงไม่จำเป็นแล้วมั้ง ฮะ มันไม่ให้กดอะ ขนาดใช้มือดึงประตูยังไม่ขยับขยับสักเซนเลย เอ๊ะ เปิดไม่ได้ ที่ประตูมีของที่หน้าตาเหมือนนาฬิกาติดอยู่ มันมีอยู่ก่อนแล้วเหรอ ก่อนอื่น ลองตามหาเจ้าหน้าที่ก่อนดีไหมนะ อันนี้อะไรอะ ติดแบบใด มันมีนาฬิกาอะไรสักอย่างติดอยู่ที่ประตูนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะ แดงๆ
ระเบิดเวลาอ้าว
ประตูนี้มันน่าจะเปิดประตูข้างๆได้นี่ แต่เปิดไม่ได้แฮะ เกมสยองขวัญหรือเปล่าเนี่ย อ่า มันมีแท็กสยองขวัญอยู่ตอนโหลดเกมอ่ะ คิดว่าน่าจะใช่แหละ หน้าต่างฝั่งตรงข้ามก็มีม่านปิดไว้อยู่ มองไม่เห็นข้างในเลย เฮ้ย วิ่งได้ด้วย อย่าบอกนะว่า <laughs> วิ่งได้ด้วย <laughs> กูต้องรู้สึกแย่กับการเล่นเกมนี้แน่ๆเลย โปสเตอร์หนังรักหวานแหววล่ะ เราคิดว่าเราไม่สนใจหนังพวกนี้ แต่ที่จริงเราไม่อยากดูหนังแนวนี้มากกว่า เหมือนเห็นเงาอยู่ตรงนั้น เหมือนมีอะไรสักอย่างติดอยู่บนเพดานเลย มันคืออะไรกันนะ อืม แต่เอื้อมไปไม่ถึงอ่ะ เอื้อมไม่ถึงอย่างนั้นล่ะ มองไม่เห็นข้างนอกเลย จนเหมือนเงามืดมิดกลืนกินไปทั่ว ไม่สามารถออกไปข้างนอกได้ อุ้ยเชี่ย แค่เดินผ่านประตูผมยังตกใจเลย เอ๊ะ ไม่มีใครอยู่เลยนี่ ลองไปหาตรงนั้นดูสักหน่อยดีไหมนะ ถังดับเพลิงคงจะหนักหน้าดู ขอบคุณ เหมือนมีอะไรติดอยู่ระหว่างช่องนะ มันมืดจนมองไม่เห็นเลย ถ้ามีอะไรที่ส่องแสงสว่างได้แล้วก็ มีกล่องที่ติดอยู่กับประตูเขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่ มันเปิดไม่ได้ แต่ใกล้ๆมีช่องเสียบคีย์การ์ดอยู่ เอาล่ะ คู่มือการใช้งานรถไฟสาย เอ็กซ์ เอ็กซ์ ในกรณีที่ระบบฉุกเฉินทำงาน รหัสสำหรับการปลดล็อกคือ คือ ตรงบอกคนขับก็ไม่มีใครอยู่เลย จะว่าไปแล้วไม่ใช่ว่าเวลานี้รถไฟจะวิ่งแบบอัตโนมัติเหรอ ถ้างั้นเราก็คงติดอยู่ในนี้ยันเช้า ขอทีเถอะ ทั้งที่พรุ่งนี้ต้องออกไปทำงานแต่เช้าแท้ๆ แย่ที่สุด งั้นคืนนี้นอนที่นี่แล้วนั่งรถไฟเที่ยวแรกกลับบ้านแล้วกัน เฮ้ย อะไรน่ะ รู้สึกเหมือนบรรยากาศเปลี่ยนไป ลองกลับไปดีไหม ไม่ มีวิทยุไร้สายอยู่ เราอาจจะสามารถติดต่อไปที่สำนักงานใหญ่รถไฟสายนี้ก็ได้ ไม่รู้วิธีใช้งาน อ้าว นี่ไงมันน่าจะต้องมี ตารางเวลารถไฟของสายนี้นี่ แต่ไม่มีข้อมูลอะไรเขียนไว้เลย มีเขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่อยู่หรอก แต่จับเท่าไหร่ประตูก็ไม่ขยับเลย กูต้องกลับไปจริงเหรอ กลับไปเจอ จริงๆแล้วน่ะ ผมเป็นคนที่กลัวผีมากๆเลยล่ะ แต่ว่า เขาแนะนำ ใครอะ ใครอะ ฟี่ <coughs> เสียงแหบเฉยเลย ครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมส่งอีเมล ที่ ดูคนกรีดใช่ เอ้ย ไม่กรีดหรอก เออ เราไม่ได้กรีดมานานแล้ว จริงๆ คือช่องนี้ไม่ได้เล่นเกมผีมานานแล้วดีกว่า จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้กลัวผีขนาดนั้น ไม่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 ลบหลู่เกมผี เงื้อมันเงื้อใส่ด้วยอ่ะ เมื่อคืนก็นอนตีสามตีสี่ เอ๊ะ รุ่นพี่ ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ ผู้ชาย ผู้ชาย <laughs> เมื่อกี้เดินวนจนครบรอบแล้วก็ไม่น่ามีใครอยู่นี่นะ เออรุ่นพี่สินะครับ ตัวจริง ตัวจริงนี่นะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับรุ่นพี่ ผู้ชาย <laughs> นั่นสินะทัตสึนามิ ทัตสึนามิชิอองรุ่นน้องในทำงานที่เคยสนิทกัน ถึงจะเรียกว่ารุ่นน้องแต่ก็อายุเท่ากัน แต่เพียงเขาเข้ามาทำงานช้าไปกว่าไม่กี่เดือนในเวลาใจเย็น ใจเย็นนะ อ่า จบมหาละจบมหาลัยหัวดีนิสัยร่าเริงอยู่เสมอ มีน้ำใจแถมยังทำงานเก่ง แต่ลายเส้นน่ารักมากเลยอะ ต่างจากเราโดยสิ้นเชิง ถึงเราจะถูกเรียกว่ารุ่นพี่ แต่นั่นมันก็เพียงเพียงธรรมเนียมเท่านั้น แท้จริงแล้วลึกๆในใจของหมอนั่นคง นึกดูถูกคนที่ทำงานไม่ได้เรื่องแบบเรา พอมองทัศนามิแล้วก็เผลอคิดว่าเขาจะดูถูกเราแบบนั้นไปซะได้ และเพราะสาเหตุนี้เราเลยเว้นระยะห่างจากทัศมิมาสักพักแล้ว ไม่คิดเลยว่าจะมาวนมาเจอกันในรูปแบบนี้ พวกเราอายุเท่าๆกันช่วงแรกเลยสนิทกันดีอยู่หรอกว่าแล้วเชียวเรื่องความสัมพันธ์นี่มันยากเลยนะ พออยู่กับทัตสึนามิแล้วชอบรู้สึกว่าตัวเองมันไร้ค่าถ้าเป็นไม่ได้ก็ไม่อยากอยู่ใกล้เท่าไหร่ จะว่าไปแล้วนี่ผมหลับเลยสถานีสินะครับหรือว่ารุ่นพี่เองก็เหมือนกันเหรอครับ อ่ะใช่ก็ว่าจะลงที่นี่แต่ประตูก็เปิดไม่ออกเจ้าหน้าที่ก็ไม่อยู่ มันก็ช่วยไม่ได้ก็เลยคิดอยู่ว่าจะนอนที่นี่เลยดีไหมนะ งั้นเหรอครับแย่จังเลยนะครับแบบนี้ จะว่าไปแล้ว ผมก็คิดไว้ว่าจะเอางานค้างกลับมาปั่นต่อที่บ้านนะครับ ทั้งทำโอทีแต่ยังต้องหอบงานกลับบ้านมาปั่นต่อที่บ้านเนี่ยนะ เหนื่อยแย่เลยนะ อะแต่ว่าเพราะมันเป็นงานเตรียมเอกสารนำเสนอโปรเจกต์ใหม่เพราะงั้นถึงจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็สนุกดีนะครับ งานแบบนั้นนะเราไม่เคยได้แตะเลยแม้แต่ครั้งเดียว อะใช่แล้วลองใช้มือถือติดต่อกลับไปที่สำนักงานรถไฟกันเถอะครับ ทัตสึมิล้วงเอามือถือจากกระเป๋ากางเกงสแล็กสุดเนียบขึ้นมา เอ๊ะมันเปิดไม่ติดอะครับแปลกจังนะ ทั้งที่ตอนขึ้นรถไฟมันน่าจะยังมีแบตเหลืออยู่นี่ จากเกมผีเป็นเกมเดท ใจเย็นนี่ไม่ใช่ dating sim <laughs> นี่มัน horror game ไม่ใช่ dating sim ทุกคน กรุณาเอาความคิดเรื่องแบบนั้นออกจากหัวไปก่อนแล้วก็เอาความคิดว่านี่คือเกมผีหลังจากนี้มันต้องมีอะไรไล่ล่าเราหลังจากนี้มันต้องมีซีนสยองขวัญเข้ามาทุกคนช่วยเอาความคิดพวกนั้นใส่เข้ามาในหัวก่อนอย่าเพิ่งเอาความคิด ที่มีตัว H นั่นหน้าอ่ามันตัว H ทั้งคู่ อ่าอย่าเอาความคิดจังไรจังไรแบบที่ช่องเรามีประจำมาใส่หัวในตอนนี้โอเค อ่าหรือว่าก่อนหน้านี้รุ่นพี่ก็ได้ติดต่อเจ้าหน้าที่ไปแล้วเหรอครับ จำไม่ได้ฮะ ไม่ไม่ได้ทำ โทรศัพท์ของรุ่นพี่เองก็ใช้ไม่ได้เหรอครับ เอ่อเดี๋ยวฉันลองเช็คดู ล้วงมือควานหาไปทั่วกระเป๋ากางเกงแล้วหยิบโทรศัพท์ออกมา ไม่ว่าจะแตะตรงไหนหน้าจอก็ยังไม่ติดเหมือนเดิม เอ๊ะ เหมือนของฉันก็เปิดไม่ติดเหมือนนะ แต่ว่ารุ่นพี่เนี่ยยังตลกเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะครับเนี่ย โดนพูดด้วยแปลกใส่ซะงั้น ถ้าเป็นรถไฟจะต้องมีวิทยุไร้สายอยู่แน่นอนครับลองไปใช้ดูกันเถอะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า อืมใช่แล้วล่ะ เออวัดสวัสดีครับพี่โซสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ มันยากจริงๆด้วย คงเพราะไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเลยไม่สามารถพูดคุยแบบเป็นธรรมชาติกับทัตสึนามิได้ อ่าแย่ชะมัดอยากกลับบ้านเร็วๆแล้ว ถ้าเป็นรถไฟต้องมีวิทยุไร้สายอยู่แน่นอนครับ เรามาเช็คกันดูเถอะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เรานอกลู่นอกทางได้ไหม ทั้งที่ข้างในไม่มีอะไรแท้ๆแต่กลับหนักจนยกหนักจนยกไม่ขึ้น ทำไมมันถึงหนักขนาดนี้กันนะ นี่มาอะไรครับเนี่ย มีใครลืมไว้หรือเปล่านะ อ๋อ แต่หน้าจอโทรศัพท์แล้วไม่เปิด แต่ทำไมไม่ลองกดที่ปุ่มเปิดด้านข้างโทรศัพท์ <laughs> พวก iPhone หรือเปล่า <laughs> iPhone มันมีปุ่มเดียวอะ เอ๊ะหรือเดี๋ยวหรือ iPhone รุ่นใหม่มันมีปุ่มด้านข้างแล้ว อันนี้ผมไม่ได้รู้ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าล่าสุดที่แบบ iPhone ก็คือมัน iPhone สี่อะ <laughs> อ๋อ นี่มันของฉันเอง แต่จำไม่เห็นได้เลยว่าวันนี้ถือไปทำงานด้วย ทั้งที่ถือติดมือมาแต่กลับจำไม่ได้งั้นเหรอครับ ต้องรู้ก่อนหนุ่มนั่นใช้โทรศัพท์อะไร <laughs> ใช่ คิดว่างั้นมั้ง มันมี portrait อื่นด้วยแฮะ ตั้งใจทำเหมือนกันนะเนี่ยเกมเนี้ย มั่นใจในตัวเองหน่อยสิครับรุ่นพี่ เชื่อมั่นในความทรงจำของตัวเองเข้าไว้ รหัสคืออะไร ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โฆษณา ฉันจะไม่ยอมโดนดูถูกว่าเป็นพวกกากอีกต่อไป ลองนี่ดูสิ สุดยอดท่าบริหาร support ร่างกาย กด shift ค้างไว้ในขณะเคลื่อนที่เลยทำให้วิ่งเร็วขึ้นครับ ขอบคุณมากครับ กูต้องหนีอะไรแน่นอน บางทีตรงตั้งค่าก็คงเลือกเป็นแบบวิ่งต่อเนื่องได้ละมั้ง อะไรนะ อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจละ งั้นปิดไว้ เป็นข้อมูลที่ทำให้อุ่นใจขึ้นเยอะเลย <laughs> กูต้องนี่ กูต้องวิ่งหนีอะไรสักอย่างเนี่ยเลย พระเอกน่ารักมากเลยจริงๆนะ ใครจะชอบไอ้หนุ่มหัวขาวนั้นก็ชอบไปเลย ผมชอบพระเอกมากกว่า พระเอกน่ารักกว่าในสายตาผม ถ้ามีสองคนก็น่าจะหยิบมันไหวนะ ชอบผู้ชายครับ มันผู้ชายทั้งคู่ มันผู้ชายทั้งคู่ นั่นสินะครับ แต่มันก็สูงนะ เราจะหยิบยังไง <laughs> ผมชอบ ผมชอบ remark มากเลยอะกระโดดก็ไม่น่าถึง ขี่คอน่าจะถึงนะ ชอบมากเลยอะ เอาไปขี่คอ ถ้าลองขี่คอดูก็น่าจะถึงไม่ใช่หรือไง เอ๊ะขี่คอ ล้อเล่นน่า แต่ผมโอเคนะครับเชิญรุ่นพี่ขี่คอผมเด้อ หือ
อืม
หือ หือ
Aki
หือ
Aki
ฮะ
จริงๆแล้ว Aki โดนแอดเทียหลอกแล้วเว้ยมันไม่ใช่เกมผีหรอก
ว่ามันเกมผีแหละดูบรรยากาศเกมเอ๊ะนายแน่ใจแล้วเหรอ ขึ้นมาได้เลยครับรุ่นพี่ผมสูงกว่ารุ่นพี่ด้วยนี่ครับอ้าวไอ้หมอนี่สูงกว่ากู เข้าใจแล้วนะ ลุกหน้าสวยแน่นอน งั้นขอโทษทีนะ พอถอดรองเท้าก็ขึ้นไปนั่งบนหลังของทัศนามิแล้วก็เอื้อมมือไปที่เพดาน หยิบได้แล้วทัศนามิหลังนายโอเคไหม ครับผมไม่เป็นไรเลยขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับรุ่นพี่ ทำไมหมอนั่นถึงได้ดูดีดขนาดนั้นกันนะ
อืม อืม
คุณได้รับ ไอ ดี card ของเจ้าหน้าที่พนักงาน เราจะใช้สิ่งนี้ได้ตรงไหนกันนะแม่มันมีบอกมาแล้ว ทำไมกันนะภาษา อีกทั้งคุณยังสามารถใช้ไอเทมกับตัวละครได้โดยเข้าไปที่หน้าไอเทม เอ้ยผมเปิดโมเดลไหวปะนะ เดี๋ยวลองเปิดโมเดลดูนะถ้าเปิดไหวจะได้นี่ รอแป๊บนึงนะคนผมเปิดโมเดลอยู่ อ่ะระหว่างเปิดเอ้ยมันใช้เมาส์เดินได้ เจ๋ง เกมนี้ใช้เมาส์เล่นได้ โอเค มาแล้วมาแล้ว มันมืดจนมองไม่เห็นถ้ามีอะไรที่ส่องแสงสว่างได้แล้วก็เกมนี้ต้องมีไฟฉายอย่างแน่นอน มีกล่องที่ติดอยู่กับประตูเขียนไว้ว่าสำหรับเจ้าหน้าที่บ้าเอ้ยพอเห็นคำว่าเจ้าหน้าที่แล้วในหัวผมเป็นคำว่าเจ้าที่ตลอดเลยแล้วคำว่าเจ้าที่มันคือ บัตรนี้มันพอดีสำหรับช่องตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เสียบ ไอ ดี card ของเจ้าหน้าที่พนักงานไปที่ช่องเสียบบัตร ประตูเปิดออก มีกล่องบุหรี่เปล่ากับพวกกระดาษห่อขนมกล่องโตกองโตข้างใน ว้ามีแต่ขยะ จะมีของที่พอจะเอาไปใช้ได้ไหมครับ คุณได้รับไฟแช็กน้ำมัน What? คงใช้ให้แสงสว่างได้ในสักที่แล้วก็ใช้จุดไฟเผาได้ด้วยสินะครับ จุดไฟเผานี่ไม่น่าจะทำได้นะ นายจะเผาอะไรนะ รหัสสำหรับการปลดล็อกหมายถึงประตูตรงนั้นน่ะเหรอครับ บางทีถ้าเราลองกดกดสักปุ่มไปมันก็น่าจะขยับแล้วเราพากลับเรากลับบ้านไม่ได้ไม่ใช่หรือไง อ่าฮ่าถ้าให้รุ่นพี่เป็นคนขับแล้วก็เราสองคนได้สู่ขิตและเป็นลูกชิ้นแล้วเลยนะครับ โอ้ยผมชอบการแปลของเกมนี้ <laughs> แปลดีอยู่นะเนี่ย บอกไว้ก่อนนะว่าเห็นแบบนี้แต่ฉันมีใบขับขี่จากรถจักรยานยนต์นะ หรืออยู่แล้วล่ะครับ เอ๊ะเราเคยบอกไปแล้วเหรอ แต่นี่รถไฟ <laughs> จุดไฟด้วยไฟแช็กแล้วมองไปดูข้างใน มีตัวเลขสิบหกเขียนไว้อยู่ มันคือคำมันคือคำใบ้ของรหัสตรงประตูหรือเปล่าครับ อืม มีสองอันปะ มีอันเดียวเองเหรอ โอเค อันเดียวก็อันเดียว โอเคติดต่อใช้มือถือได้ละ ไหนไหนกดศูนย์เพื่อติดต่อสำนักงานใหญ่สินะครับ ห้ามออกไปข้างนอกนะ หยุดนะห้ามออกไปเด็ดขาด อย่าออกไปเด็ด อย่าจับสแกนกู อย่าจับสแกน เสียทุกต้นถ่าย ไม่มีใช่ไหม อะไรกันเมื่อกี้มัน ไม่ใช่ว่ามีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นหรอ อืมดูท่าไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้แบบนี้ ถ้าติดต่อข้างนอกไม่ได้เราก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากจะต้องอยู่ในนี้แล้วล่ะครับ เหมือนข้างนอกจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วยผมว่าเรามาหาทางออกไปข้างนอกกันเถอะครับ เอะแต่เขาบอกว่าห้ามออกไปข้างนอก นายแน่ใจหรือว่ามันจะ work เรารออยู่ในนี้เฉยๆไม่ดีกว่าหรือไง ผมก็เห็นด้วยนะกับรุ่นพี่นะครับแต่ว่า ผมว่าพวกเราจำเป็นต้องรู้ครับว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเราก็จะไม่สามารถตั้งรับได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เพราะงั้นผมว่าอย่างน้อยพวกเราก็ควรรู้ก่อนครับว่าที่นี่คือที่ไหน อ่าอืมคือนั่นสินะ ว่าแล้วเชียวถ้าสึนามินี่มีสติและตัดสินใจได้อย่างดี เฮ้อสุดยอดเลยนะ ไม่ได้นะหยุดคิดเดี๋ยวนี้ฮารุ ถ้าตัวเองไปเปรียบเทียบกับทัศนามิในเวลาแบบนี้จะติดตกเอานะ งั้นเรามาเริ่มจากการสำรวจแถวนี้กันก่อนเถอะ ครับรับทราบครับรุ่นพี่ ทำไม ไอหมอนี่มันมีธงแดงอยู่แบบปักหัวมันมันมีธงแดงๆปักอยู่บนหัวมันหรือเปล่านะ ใช่ไหม มีใครคิดเหมือนผมไหมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับไอหมอนี่แน่เลยอะทำให้เราแบบต้องรู้สึกแย่ทีหลังอะ มีใครคิดเหมือนผมไหม เออ ช่องแชทจะรับได้หรือเปล่า วิ่งเร็วจังอะ เอ๊ะ เมื่อกี้ไฟมัน อะไรน่ะ อย่า jump scare ขอร้องล่ะ ว้ามือสนิทเลย รุ่นพี่ครับไฟแช็กเมื่อกี้จุดไฟแช็กขึ้นมาให้หน่อยครับ อ่ะได้ เออ What? โอเคทุกคนมันไม่ใช่ dating sim ชัดแล้วนะไม่ใช่ dating sim นี่มัน เลือดกันเหรอ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ มีใครอยู่ที่นี่กันแน่แล้วใครเป็นคนทำแล้วทำไม กองเลือดมหาศาลสีแดงฉานกระจายออกมาเป็นวงกว้าง มันง่ายมากที่จะจินตนาการว่าที่นี่มันมีอะไรเกิดขึ้น เป็นกลิ่นเลือดที่ทำให้อยากจะสำรอกออกมา ไม่ไหวแล้วทั้งเพลียและไม่ได้นอน จะไม่ไหวแล้ว น้ำย่อยค่อยๆเคลื่อนตัวผ่านกระเพาะอาหารตีตื้นขึ้นมาผ่านลำคอ นายจะอ้วกตรงนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไม่ไหวแล้วไม่มีอะไรออกมาเลย โอ้ รุ่นรุ่นพี่ไหวไหมครับ ดูท่าอาการไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย ทีนี้มันคือฝันแล้วก็ช่วยรีบตื่นเร็วๆทีเถอะ อะ หยุดที ขอร้องล่ะช่วยหยุดทีเถอะ กูต้องวิ่งเหรอใช่ปะมึงเร็วไปเปล่าอ่ะกูต้องวิ่งแต่ต้นเกมเลยเหรอจริงเหรอไม่เอาดิยังไม่พร้อมยังไม่ได้เตรียมใจมาเลยยังไม่ได้หาช่องทางหนีเลย คุณ ขอโทษนะ อะไรอะไร ยังยังใช่ไหม เมื่อกี้มันคืออะไรกัน รุ่นพี่เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เมื่อเมื่อกี้ฉันเห็นภาพอะไรแปลกๆ เป็นผู้หญิงที่นอนจมกองเลือด เอ๊ะก็แล้วครับรุ่นพี่อาการไหวไหมครับเนี่ย รู้สึกแย่ชะมัดใช่ตอนนี้ผมก็รู้สึกแย่เหมือนกัน มีแค่เราที่เห็นเท่านั้นเหรอ มันคือภาพหลอนหรือความฝัน หรือคืออะไรกันแน่ แล้วก็ผู้หญิงเมื่อกี้ มันเหมือนกับเธอมากเลย ไม่นะ คงคิดไปเองแน่เลยไอการฝันเห็นผู้หญิงโดนฆ่านี่มัน เลวร้ายที่สุด กองคราบเลือดกระเด็นไปเลอะถึงเบาะที่นั่งหรือพื้น ถ้าปล่อยไว้แบบนี้รุ่นพี่น่าจะไม่ไหวนะครับเรามาทำความสะอาดกันเถอะ อะไร เรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยอย่างนั้นเหรอทำไมมันออกมาจากกระเป๋าฉันล่ะ กระเป๋าฉันมีอะไรอย่างนั้นเหรอ มัน มันต้องมีอะไรอยู่ในกระเป๋าฉันแน่เลยมันถึงได้หนักขนาดนั้นผมคิดว่าใช่คิดเอาไว้ว่าใช่ต้องใช่แน่ๆมันเป็นอะไรที่พูดยาก ต้องให้เธอแก้ เราสามารถแบบใส่รหัสแบบสิบหกแล้วก็ข้างหลังเป็นเลขแบบเราดุมเราสุ่มสักร้อยตัวชีออง <laughs> ชีองสดใสตลอดเลยนะ น้องชื่อชีองเหรอไม่ทันได้ดู เรียกแต่นามสกุลไม่ได้ดูชื่อเมื่อกี้ จริงผมเป็นคนที่จำชื่อตัวละครไม่เก่งเลย เรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยเหรอ มีกล่องบุหรี่เปล่ากับพวกกระดาษ ของอย่างอื่นก็ไม่น่าจะได้ใช้งานได้แฮะ เรามีอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยเหรอ
ไม้ถูพื้น
อ๋อนี่ไง <coughs> ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต้องแย่แน่เลยครับรุ่นพี่ ผมคิดว่าถ้าใช้กระดาษแผ่นนี้แล้วก็น่าจะพอใช้ซับคราบเลือดได้นะครับ คุณได้รับโปสเตอร์หนังรักหวานแหวว เรื่องนี้น่ะผมไปดูมาเมื่อเดือนก่อนเพื่อเอาไว้เป็นหัวข้อชวนคุยนะครับ แต่เหมือนจะจำพล็อตเรื่องไม่ได้เลยครับ ทำไมหมอนี่ถึงดูสงบนิ่งได้อยู่อีกนะ กองคราบเลือดกระเด็นไปเลอะเบาะที่นั่งเลยพี่ถ้าปล่อยไว้แบบนี้รุ่นพี่น่าจะไม่ไหวนะครับเรามาทำความสะอาดกันเถอะ ใช้เวลาทำความสะอาดดีล่ะ เราเราเราเล่นตามเกมไปก่อนแล้วกันเนาะเออเรายัง ใช้โปสเตอร์ มันมีให้เลือกเป็นใช้ผ้าเช็ดหน้าที่เราได้มาตอนแรกอะ่ะผมว่า มันอาจจะแปลกไปหน่อยอะเนาะ แค่นี้ก็สะอาดเอี่ยมแล้วครับ ขอบใจนะ จะว่าไปตอนนี้เช็ดคราบเลือดอยู่แต่ที่ใต้ที่นั่งเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วยครับ เศษกระดาษที่เขียนว่าห้าสิบสอง อืม เอาล่ะ เดี๋ยวผมไปดูรหัสใหม่ผมว่า เซนส์ของผมเนี่ยหลังจากที่ดูเกมพวกนี้มาเยอะเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่เลขสิบหกแต่จะเป็น เก้าสิบเอ็ด แน่ๆเลย เซนส์ของผมมันบอก อันนั้นจะเป็นเก้าสิบเอ็ดแล้วอันนี้เป็น เอ่อเป็นยี่สิบห้า โอเคเพราะงั้นมันจะคือสองห้าเก้าหนึ่งมันต้องเป็นรหัสนั้นแน่ๆเลย สอง ห้า เก้า หนึ่ง มันจะต้องมามุกนี้แน่ๆฮ่าฮ่า ฮ่า ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ <laughs> ดูเหมือนจะมีเสียงคล้ายเสียงปลดล็อก ได้แล้วเท่านี้เราก็จะได้ออกจากที่นี่แล้ว เก่งมากครับสมแล้วครับที่เป็นรุ่นพี่ สถานการณ์ในตอนนี้มันก็ยังดูแปลกๆนะ ถึงจะยังมองไม่เห็นข้างนอกแต่จะออกไปไหม เราไปเลยดีไหม ไปไหม ไป ถ้าเปิดประตูนี้ออกไปแล้วก็ต้องสถานีแน่นอนและทุกอย่างมันจะกลับมาเป็นปกติ เราเฝ้าภาวนาอย่างนั้นแล้วเอื้อมไปเปิดประตูออก อย่าจับสแกอย่าจับสแกอย่าจับ